สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมได้มีโอกาสได้มาที่ตลาดน้ำบางกระเจ็ด อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ อยู่ริมแม่น้ำบางปะกงหน้าวัดบางกระเจ็ด เป็นตลาดชุมชนเล็กๆนะครับ ผลิตภัณฑ์ของงานฝีมือทำด้วยไม้ ครับใช้วัสดุ ที่หาง่ายในชาวบ้านแถบนี้นะครับ ร้านน้ำแข็งใสครับ จะเห็นได้ว่า สินค้าจะวางอยู่บนเรือมาดครับ เรือมาดโบราณครับ ครับมะพร้าวน้ำหอมลูกละสิบบาทครับ จะเห็นว่าการจัดสินค้าจะวางอยู่บนเรือมาดโบราณ ครับเป็นสินค้า เกษตรจากชุมชนนะครับ ครับใช้เรือแทนโต๊ะรับประทานอาหารครับ ซึ่งเป็นไอเดียที่ ดีมากครับ ใช้เรือ มาทำเป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะครับ และเป็นที่วางของสินค้าเกษตรกรรม ด้านนี้ครับ โต๊ะรับประทานอาหารโดยใช้เรือมาดวาง กลับมาสำรวจดูครับว่าตลาดนี้มีอะไรบ้างครับ เป็นส่วนใหญ่จะเป็น พืชผักเกษตรจากชาวบ้านใกล้เคียงนี้ครับ ของราคาไม่แพงนะครับ มะพร้าว หกลูกห้าสิบบาท ลูกละไม่ถึงสิบบาทนะครับ สินค้าก็จะวางอยู่บนเรือมาดครับ เป็นสินค้าเกษตรชุมชนครับ ก็เป็นเรือมาดที่วางสินค้าได้สวยงามมากครับ ร้านนี้ก็วางอาหาร ครับส่วนใหญ่จะเป็นพืชผลการเกษตร บริเวณใกล้เคียงที่ชาวบ้านเอามาขายนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ที่รับประทานอาหารโดยใช้เรือแทนโต๊ะนะครับ เป็นจุดเด่นของตลาดนี้ครับ ที่เป็นตลาดน้ำใช้เรือแทนที่วางสินค้า ครับวันนี้ประชาชนค่อนข้างจะ บางบางตาไปนิดนะครับ ในโซนด้านฝาก็จะเป็นพวก อาหารเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็น อาหารผัดไทย ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นผลิตภัณฑ์การเกษตรครับ ครับเป็นร้าน ผักออร์แกนิก จะเห็นได้ว่าที่นี่ใช้เรือ เป็นจุดเด่นของการขายตลาดน้ำที่นี่นะครับ ร้านนี้เป็นร้าน ปลาแดดเดียวซึ่งเป็นจุดขายของตลาดชุมชนนี้นะครับ ครับเป็น ปลาช่อนแปดริ้วนะครับปลาช่อนแปดริ้วที่โด่งดังและมีชื่อเสียงว่าอร่อยนะครับร้านนี้ครับ ครับมีปลาดุก ปลา แดดเดียว รับบริการทอดให้ได้ครับก่อนกลับบ้านทอดให้สำเร็จเรียบไปเรียบร้อยเลยครับ ก่อนจบคลิปนี้ขอฝาก เพื่อนๆได้ กดติดตามกดไลค์กดแชร์และขอบคุณมากที่ชมมาจนถึง จบคลิปนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีนะครับ